เรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลญี่ปุ่นที่ถูกส่งไปประเทศไทยทำไมพิพิธภัณฑ์ไทยถึงสุดยอดขนาดนี้ตอนนี้ทั่วทั้งญี่ปุ่นกำลังสั่นสะเทือนอย่างหนักวิดีโอท่องเที่ยวประเทศไทยที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวญี่ปุ่นโพสต์ลงโซเชียลมีเดียกำลังได้รับความสนใจอย่างถล่มทลายเนื้อหาในวิดีโอที่บอกว่าที่เมืองไทยสิ่งนี้ฟรีทำให้ชาวเน็ตญี่ปุ่นตกใจและแทบไม่เชื่อสายตาแต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือชาวญี่ปุ่นจำนวนมากที่ได้ดูวิดีโอนี้ตัดสินใจเดินทางไปประเทศไทยในทันทีและแม้แต่กระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่นก็ถึงกับหน้าซีดเผือดเมื่อได้เห็นวิดีโอนี้และรีบส่งเจ้าหน้าที่ไปยังประเทศไทยหย่อหางเร่งด่วนภาพอะไรกันแน่ที่อยู่ในวิดีโอนั้นอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นตกใจจนต้องเดินทางไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองและความจริงที่พวกเขาได้ประจักษ์ในประเทศไทยคืออะไรกันแน่เราจะมาติดตามการเดินทางไปกรุงเทพของหญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์กลางของประเด็นถกเถียงทั้งหมดนี้กันสวัสดีค่ะฉันชื่อทานากะอายาโกะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่กระทรวงศึกษาธิการของญี่ปุ่นค่ะหลังจากที่ได้ไปทำงานนอกสถานที่ที่ประเทศไทยในครั้งนี้ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยทีเดียวที่จริงแล้วการเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นจากปัญหาที่น่าปวดหัวภายในรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะเพราะช่วงหลังมานี้เกิดความสับสนวุ่นวายอย่างมากในประเทศถึงแม้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่อัตราการเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหรือหอศิลป์ของญี่ปุ่นกลับลดลงเรื่อยๆสถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าเงียบเหงาจนตบยุงเลยก็ว่าได้แต่ในทางกลับกันได้ยินมาว่าที่ประเทศไทยพิพิธภัณฑ์กลับได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจนกลายเป็นหนึ่งในข้อบังคับสำหรับนักท่องเที่ยวไปแล้วฉันไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะจำนวนผู้เข้าชมชาวต่างชาติที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในช่วงครึ่งปีแรกมีจำนวนสูงมากซึ่งถือเป็นอันดับต้นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างท่วมท้นในขณะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโตเกียวของญี่ปุ่นไม่ติดอันดับด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้ฉันตกใจจริงๆคือวิดีโอใน YouTube ค่ะเป็นวิดีโอของครอบครัวยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นที่ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในกรุงเทพและแสดงความประทับใจไม่หยุดและในคอมเมนต์หลายร้อยข้อความใต้วิดีโอนั้นล้วนแต่เป็นการเปรียบเทียบญี่ปุ่นกับไทยและวิจารณ์ญี่ปุ่นอย่างหนักนอกจากนี้ยังมีวิดีโอที่ชาวต่างชาติต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรอเข้าชมพิพิธภัณฑ์ท่ามกลางอากาศร้อนจัดซึ่งทำให้ฉันตกใจมากหลังจากนั้นวิดีโอเปรียบเทียบสถานบริการทางวัฒนธรรมของไทยและญี่ปุ่นก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดใน YouTube เมื่อดูวิดีโอล้อกระท่องเที่ยวไทยจะเห็นว่าชาวต่างชาติจัดให้การเข้าชมพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์อยู่ในโปรแกรมท่องเที่ยวของพวกเขาอย่างเป็นเรื่องปกติแต่ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวญี่ปุ่นกลับไม่สนใจพิพิธภัณฑ์หรือหอศิลป์ของเราเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ยิ่งไปกว่านั้นร้านขายของที่ระลึกของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติได้กลายเป็นจุดหมายบังคับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติไปแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สะพายกระเป๋าเดินทางและเป้ต่างพากันมาซื้อของที่ระลึกจนแน่นของที่ระลึกที่ได้รับความนิยมบางชิ้นถึงกับมีการซื้อขายในราคาสูงบนเว็บไซต์ขายของมือสองในต่างประเทศซึ่งสำหรับญี่ปุ่นแล้วถือเป็นสถานการณ์ที่น่าเหลือเชื่ออย่างต่อเนื่อง วันนั้นขณะที่ฉันนั่งอยู่ในห้องประชุมโยบายหัวหน้าก็พูดขึ้นมาว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ทำไมคนหนุ่มสาวถึงชอบทุกอย่างที่เป็นของไทยแต่ทำไมญี่ปุ่นถึงทำแบบนั้นไม่ได้เขาตะคอกออกมาด้วยความโกรธทันใดนั้นทั้งห้องประชุมก็เงียบกริบทุกคนต่างมองหน้ากันไปมาโดยไม่พูดอะไรตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ประเทศไทยจะได้รับความนิยมเพราะกำลังเป็นกระแสแต่แค่นั้นมันอธิบายไม่ได้ทั้งหมดผู้จัดการหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นมาอย่างระมัดระวังว่าลองไปสำรวจที่เมืองไทยโดยตรงดูดีไหมครับดังนั้นผู้บริหารจึงตัดสินใจให้มีการสำรวจในพื้นที่จริงและปัญหาก็คือภารกิจนั้นตกมาอยู่ที่ฉันถึงแม้ว่าปกติฉันจะทำงานกับข้อมูลที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอยู่บ้างแต่ความเข้าใจในวัฒนธรรมไทยจริงๆของฉันนั้นตื้นเขินมากฉันภูมิใจในความเป็นคนมีเหตุผลและนักวิเคราะห์แต่ลึกๆในใจแล้วฉันมีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างแรงกล้าฉันเคยคิดว่าแก่นแท้ของวัฒนธรรมตะวันออกถูกรักษาไว้โดยญี่ปุ่นแต่ข่าวคราวที่ได้ยินจากประเทศไทยช่วงนี้ทำให้ความเชื่อมั่นนั้นเริ่มสั่นคลอนความประทับใจแรกเมื่อเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคือความทึ่งสนามบินเองก็ทันสมัยอย่างไม่น่าเชื่อประสิทธิภาพของรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์ก็น่าประทับใจมากทุกอย่างเป็นระบบและดูดีกว่าที่คาดไว้มากที่จริงแล้วตั้งแต่ตอนนั้นฉันก็เริ่มรู้สึกว่าญี่ปุ่นกำลังพ่ายแพ้ทีละน้อยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อฉันไปยืนอยู่หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติฉันรู้สึกท่วมท้นอย่างบอกไม่ถูกตัวอาคารภายนอกใหญ่โตและโอ่อ่ากว่าที่จินตนาการไว้มากมันเป็นสเกลที่แตกต่างจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโตเกียวโดยสิ้นเชิงฉันยืนมองอยู่พักใหญ่แล้วก็พึมพำกับตัวเองออกมาขณะที่น่าทึ่งตัวอาคารก็น่าประทับใจไม่แพ้กันขณะที่เดินขึ้นบันไดภาพของยอดพระปรางวัดอรุณและทิวทัศน์อันงดงามริมแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ฉันแทบหยุดหายใจฉันลังเลอยู่หน้าทางเข้าครู่หนึ่งเพราะมีคนต่อแถวยาวเหยียดอยู่แล้วการจะเข้าไปทันทีเป็นไปไม่ได้เลยฉันคิดในใจว่ามันจะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่านะพอมองไปรอบๆก็เห็นผู้คนจากหลากหลายประเทศกำลังรอเข้าชมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคาดหวังฉันจึงตัดสินใจที่จะรอด้วยพิพิธภัณฑ์ขนาดนี้ค่าเข้าชมจะเท่าไหร่กันนะถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นคงต้องจ่ายอย่างน้อยสามร้อยบาทแน่ๆแต่พอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วพนักงานก็ยิ้มและพูดว่ายินดีต้อนรับค่าการเข้าชมฟรีค่ะอะไรนะคะฟรีเหรอคะจริงๆเหรอคะฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองฉันถามซ้ำๆพนักงานจึงอธิบายอย่างใจดีว่านิทรรศการถาวรเปิดให้เข้าชมฟรีตลอดทั้งปีเป็นเรื่องที่จินตนาการไม่ถึงในญี่ปุ่นเลยเข้าวินาทีนั้นฉันเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆฉันรอประมาณสามสิบนาทีจึงได้เข้าไปทันทีที่เข้าไปภาพอันน่าทึ่งก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์และระบบอัตโนมัติต่างๆดึงดูดสายตาแต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือมีแผ่นพับแนะนำเป็นภาษาญี่ปุ่นเตรียมไว้ให้ด้วยความใส่ใจในรายละเอียดขนาดนี้แถมยังให้บริการฟรีอีกต่างหากเป็นสิ่งที่หาได้ยากแม้ในพิพิธภัณฑ์ของญี่ปุ่นสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือวิธีดิจิทัลเสมือนจริงการได้นั่งอยู่ท่ามกลางจอภาพสามร้อยหกสิบองศาชมวิดีโอพระราชพิธีโบราณพร้อมกับดนตรีไทยเดิมทำให้ฉันเกือบจะร้องไห้ออกมามันเป็นประสบการณ์ที่เหมือนกับได้เดินอยู่ในพระราชวังสมัยอยุธยาจริงๆการที่ได้ชมสิ่งนี้ฟรีทำให้ฉันได้แต่ทึ่ง แต่ความตกใจที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้าค่ะนั่นคือตอนที่ฉันได้เผชิญหน้ากับพระพุทธรูปปางลีลาสมัยสุโขทัยที่ห้องประติมากรรมและหัตถศิลป์ฉันถึงกับหยุดชะงักนี่มันคือต้นแบบของงานประติมากรรมพุทธศิลป์ที่งดงามที่สุดชิ้นหนึ่งของญี่ปุ่นในสมัยคามาคุระเลยนี่นาหรือว่าไทยลอกเลียนแบบวัฒนธรรมญี่ปุ่นฉันรีบตรวจสอบป้ายคำอธิบายศิลปะสมัยสุโขทัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า วินาทีนั้นในหัวของฉันขาวโพลนไปหมดแล้วฉันก็ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตไม่น่าเชื่อประติมากรรมพุทธศิลป์ชิ้นเอกของญี่ปุ่นสร้างขึ้นโดยได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรสุโขทัยนักวิชาการบางคนถึงกับอ้างว่าญี่ปุ่นได้รับแรงบันดาลใจจากพุทธศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์ที่สุโขทัยสร้างขึ้นทันใดนั้นฉันก็รู้สึกอับอายอย่างบอกไม่ถูกต้นแบบของศิลปะอันภาคภูมิใจของญี่ปุ่นมาจากประเทศไทยนี่เองหรือฉันเคยเรียนมาว่าประติมากรรมสมัยคามาคุระคือสุดยอดผลงานชิ้นเอกของญี่ปุ่นแต่ต้นแบบของมันกลับอยู่ที่นี่แถมยังจัดแสดงให้ดูฟรีอีกด้วยฉันรู้สึกทั้งสับสนงุนงงและอับอายในญี่ปุ่นไม่เคยมีใครสอนเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยฉันจดลงในสมุดบันทึกว่าวัฒนธรรมสุโขทัยมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยคามาคุระของญี่ปุ่นแล้วก็นั่งนิ่งๆอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ฉันไม่เคยสงสัยมาก่อนจะสั่นคลอนได้ง่ายดายขนาดนี้เชียวหรือสิ่งที่ญี่ปุ่นเคยภาคภูมิใจมาตลอดแท้จริงแล้วคือสิ่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากไทยงั้นหรือฉันไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกที่สับสนในใจได้เลยฉันเดินทางต่อไปยังมิวเซียมสยามในขณะที่ยังไม่สามารถสลัดความตกใจจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติออกไปได้ฉันได้ยินมาว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ที่ทันสมัยและตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระบรมมหาราชวังฉันจึงตัดสินใจเข้าชมทันทีที่ก้าวเข้าไปในมิวเซียมสยามความประหลาดใจอีกอย่างก็รอฉันอยู่ที่นี่ก็ฟรีเหมือนกันค่ะตอนนี้ฉันไม่แปลกใจแล้วแต่ก็ยังรู้สึกทึ่งอยู่ดีถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นคงต้องจ่ายอย่างน้อยสามร้อยบาทแน่ๆที่ห้องจัดแสดงวิถีชีวิตความเป็นไทยฉันประทับใจมากมีการจำลองห้องครัวแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างสมจริงมีชุดไทยให้ดูและยังมีโซนให้ทดลองสัมผัสวัฒนธรรมต่างๆแต่นี่ไม่ใช่แค่การดูเฉยๆมันทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตชีวาเพราะพิพิธภัณฑ์ในญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะต้องดูผ่านกระจกเท่านั้นมีแต่ข้อห้ามอย่างห้ามจัดบอห้ามเข้าใกล้เต็มไปหมดแต่ที่นี่แตกต่างออกไปเราสามารถสัมผัสทดลองและมีส่วนร่วมได้สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือลานกิจกรรมกลางแจ้งฉันเห็นเด็กชาวไทยกับเด็กชายชาวเยอรมันกำลังเล่นสีข้าวสารด้วยกันถึงแม้จะพูดกันคนละภาษาแต่เด็กๆก็เล่นด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติภาพนั้นทำให้ฉันคิดขึ้นมาว่าสถานที่ให้ทดลองทำกิจกรรมแบบนี้แทบจะไม่มีเลยในญี่ปุ่นฉันรู้สึกอิจฉาเด็กๆชาวไทยที่มีสภาพแวดล้อมที่สามารถคลุกคลีกับเด็กจากวัฒนธรรมอื่นได้เมื่อย้ายไปยังพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณพระบรมมหาราชวังฉันก็ได้รับความตกใจอีกครั้งความงดงามของฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าทำให้ฉันตะลึงงันความวิจิตรของผ้าไทยความสง่างามของการออกแบบมันเป็นสุนทรียภาพที่แตกต่างจากเครื่องแต่งกายของราชสำนักญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง ที่ห้องจัดแสดงเครื่องแต่งกายฉันยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกเมื่อได้เห็นฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าในสมัยรัตนโกสินทร์ฉันรู้สึกได้ถึงความมีระดับมากกว่าความหรูหราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสุนทรียภาพแห่งการแบ่งปันซึ่งแตกต่างจากราชสำนักญี่ปุ่นมันไม่ใช่ความงามที่ผูกขาดไว้แต่เพียงผู้เดียวแต่เป็นความงามที่ทุกคนสามารถชื่นชมร่วมกันได้เมื่อเข้าไปในห้องจัดแสดงต่างๆฉันถึงกับขนลุกฉากที่เคยเห็นในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนี่เองภาพวาดประวัติศาสตร์ภาพวิถีชีวิตละครไม่ใช่เรื่องแต่งแต่เป็นประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่าประทับใจคือปรัชญาเบื้องหลังพวกเขามีปรัชญาว่าวัฒนธรรมเป็นของทุกคนและควรค่าแก่การเรียนรู้ร่วมกันฉันจึงคิดว่านี่อาจเป็นเหตุผลที่พวกเขาเปิดให้ประชาชนเข้าชมสมบัติทางวัฒนธรรมมากมายขนาดนี้สิ่งที่ฉันรู้สึกจากการเดินชมพิพิธภัณฑ์ทั้งสองแห่งคือที่นี่เป็นพื้นที่ที่ผสมผสานทั้งสวัสดิการทางวัฒนธรรมการศึกษาและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันมันไม่ใช่แค่สถานที่เก็บรักษามรดกในอดีตแต่เป็นพื้นที่สำหรับทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันฉันได้สัมผัสกับปรัชญาที่ว่าวัฒนธรรมคือการโอบรับไม่ใช่การกีดกันด้วยตัวเองฉันกลับไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นโดยยังคงความประทับใจจากบริเวณพระบรมมหาราชวังไว้ในใจเพราะยังมีนิทรรศการที่ฉันยังไม่ได้ดูในวันก่อนหน้าครั้งนี้ฉันตั้งใจจะดูให้ละเอียดกว่าเดิมขณะที่กำลังเดินชมห้องเอเชียตะวันออกที่ชั้นสามฉันสังเกตเห็นตัวอักษรพิมพ์ผิดเล็กน้อยในป้ายแนะนำภาษาญี่ปุ่นมันเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ฉันอยากจะแจ้งให้แก้ไขด้วยความหวังดีด้วยใจที่คิดว่าพิพิธภัณฑ์ที่ดีขนาดนี้ควรจะสมบูรณ์แบบฉันจึงเข้าไปทักพนักงานชายหนุ่มคนหนึ่งที่เดินผ่านมาพอดีขอโทษนะคะพอดีว่าป้ายแนะนำภาษาญี่ปุ่นตรงนั้นมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยค่ะฉันคิดว่าฉันพูดออกไปอย่างสุภาพแล้วแต่สีหน้าของพนักงานคนนั้นกลับแข็งทื่อเขามีท่าทีที่ดูอึดอัดเหมือนไม่ได้ตั้งใจฟังที่ฉันพูดและมีสีหน้าที่ดูเหมือนรำคาญเขาแค่พยักหน้าแล้วก็เดินจากไปวินาทีนั้นฉันรู้สึกเสียความรู้สึกคงเพราะเราเป็นคนต่างชาติสินะความคิดนี้ผุดขึ้นมาภายนอกทำเป็นใจดีแต่ข้างในคงรำคาญสินะฉันเคยได้ยินมาว่าคนไทยบางส่วนมีความรู้สึกไม่ดีต่อคนญี่ปุ่นความรู้สึกของฉันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆวัฒนธรรมดีแต่ผู้คนเย็นชาฉันไม่สามารถชมต่อไปได้อีกแล้วโบราณวัตถุที่สวยงามไม่เข้าตาฉันเลยมีแต่สีหน้าที่เย็นชาของพนักงานคนนั้นลอยอยู่ในหัวตลอดเวลาสุดท้ายฉันจึงตัดสินใจหยุดชมและเดินไปทางออกฉันรู้สึกสูญเสียอย่างมากความประทับใจที่รู้สึกมาตลอดสองวันเหมือนจะหายวับไปในพริบตาประเทศที่ใจดีแค่วัฒนธรรมสินะฉันบ่นในใจขณะที่กำลังจะเปิดประตูออกไปทันใดนั้นชายวัยกลางคนในชุดยูนิฟอร์มคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาฉันเขาสวมป้ายอาสาสมัครอยู่เขาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่าคุณใช่คนที่คุยกับเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับใช่ค่ะพอดีฉันแจ้งเรื่องตัวอักษรพิมพ์ผิดในป้ายภาษาญี่ปุ่นนะคะท่านนั้นพยักหน้าแต่สิ่งที่เขาพูดต่อมาทำให้ฉันตกใจอย่างมากเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นพนักงานใหม่ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินปกติแล้วเขาจะสื่อสารภาษาไทยผ่านตัวอักษรเป็นหลักการที่มีคนเข้ามาพูดภาษาต่างประเทศกับเขาอย่างกระทันหันทำให้เขาไม่รู้ว่าจะต้องตอบสนองอย่างไรวินาทีนั้นฉันรู้สึกเหมือนโดนค้อนทุบที่ศีรษะมันไม่ใช่สีหน้าที่เย็นชาแต่เป็นสีหน้าที่กำลังสับสนต่างหากไม่ใช่เพราะเขารำคาญ